ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 22 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าปอยเปตแตกรอบที่ 3 ครับแล้วทั่วโลกยกไทยฮีโร่กล้าถล่มรังสแกมเมอร์ทั้งจีนเทาเขมรเทาเนี่ยหนีตายกันจ้าละวันและที่พลิกไปกว่านั้นครับคือเกมพลิกทันทีเมื่อไทยเราจ่อตอบโต้ฮุนเซนสูงสุดถ้าเกิดว่าลากเกมนี้ไปสู่สภาวะสงครามเราก็พร้อมที่จะจัดการฮุนเซนแบบเด็ดขาดซึ่งยังรวมถึงเขมรหน้าแหกครับขอเจรจาไทยเราหยุดยิง4 ทุ่มแต่ว่าเราเนี่ยไม่รับร่างบวกกับชาติอาเซียนเนี่ยก็ไม่รับร่างและทำให้ไทยเราถือไพ่ได้เปรียบกว่าฮุนเซนเยอะมากนะปัจจุบันโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบอกเลยว่าเขมรแพ้ยับแพ้ราบคาบจริงๆมาติดตามและเข้าเรื่องกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับโดยมาเริ่มจากสถานการณ์อัปเดตล่าสุดกันก่อนนะครับของกองทัพภาคที่1นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เพราะสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ตั้งแต่เช้าของวันที่22ธันวาคมหรือว่าวันนี้เองครับเขมรยิงมามากกว่า100ลูกกับ BM21 ทิศทางการยิงเนี่ยคือเป้าหมายพลเรือนของไทยเราโดยชัดเจนแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่มันสำคัญไม่แพ้กันก็คือจากที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีตึกอยู่ตึกหนึ่งนะครับที่เขมรมีการใช้ยิงตอบโต้ไทยเราซึ่งตึกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นฐานสแกมเมอร์แล้วปรากฏว่าในช่วงบ่ายไม่นานหลังจากนั้นนะครับกองกำลังบูรพาหรือว่ากองทัพภาคที่1ก็ได้เปิดปฏิบัติการทำลายเป้าหมายอาคาร2หลังครับบริเวณฝั่งปอยเปตตรงข้ามกับตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งก็ถือว่ามีการพิสูจน์ทราบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าอาคารดังกล่าวเนี่ยเป็นที่ตั้งของเครือข่ายสแกมเมอร์แล้วก็ฝ่ายกัมพูชาใช้เป็นที่ตั้งพลซุ่มยิงที่ทำการตอบโต้ใส่ฝ่ายไทยเราในพื้นที่อรัญญประเทศนั่นเองนะครับและนอกจากนี้ก็ได้รับการพิสูจน์ทราบว่ามีการติดตั้งระบบ anti-drone ภายในอาคารด้วยนะครับแล้วหลังจากการโจมตีครับสามารถสร้างความเสียหายให้กับอาคารดังกล่าวและไม่มีการยิงตอบโต้ออกมาจากฝ่ายกัมพูชาอีกซึ่งนอกจากนั้นครับก็ยังทำให้เครือข่ายสแกมเมอร์เนี่ยหลบหนีออกจากอาคารกันแบบจ้าละหวั่นไม่ว่าจะเป็นจีนเทาเขมรเทาก็หนีตายกันกระเจิดกระเจิงซึ่งพิกัดที่ตั้งของอาคารเครือข่ายสแกมเมอร์เนี่ยมันก็อยู่ใกล้กับปอยเปตนะครับเป็นที่ตั้งพลซุ่มยิงก็ถูกกองทัพภาคที่1นั้นสอยเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ว่าอยู่ผมรายงานไปเนี่ยเฮ้ยมันยิงแบบนี้มันกล้ามากเหลือเกินนะแต่ก็ถูกเราถล่มไปแล้วนะครับกับวันนี้เหมือนฮุนเซนเนี่ยจะใช้จุดอ่อนตรงนี้นะครับที่มาตอบโต้ฝ่ายเราก็คือปัญหาของเราตอนนี้เนี่ยปอยเปตมีประชากรอาศัยอยู่เยอะมากนะครับแล้วด่านเขมรก็เอาชุดพลเรือนมาใส่นะก็ปะปนอยู่ตามอาคารด้วยซึ่งก็มีการยิงใส่ทหารไทยเราครับทั้งสแกมเมอร์จีนกัมพูชาในย่านปอยเปตแตกรังครับรีบหนีเอาตัวรอดก็มีบางอาคารที่เขมรเนี่ยเข้ายึดตัวอาคารไว้เลยใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติการทางทหารครับแล้วก็ใช้ตัวอาคารนั้นเป็นที่กำบังและซ่อนตัวในการยิงอาวุธโจมตีฝั่งทหารไทยเราในระหว่างการปะทะกันคือมันดุเดือดมากๆนะครับสถานการณ์ในตอนนี้เราก็มีรถถังยานเกราะเนี่ยตอบโต้เขมรไปเช่นเดียวกันคือเขมรอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นนะครับคือยิงตอบโต้ข้ามกันไปข้ามกันมานะครับแล้วที่มันพีคเลยก็ดุเดือดที่สุดรายงานออกมาอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่1ครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังมีการใช้จรวด BM21 ยิงถล่มพื้นที่พลเรือนไทยของเราอยู่เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง มีการเล็งทั้งบ้านเรือนโรงเรียน แล้วก็พยายามบิดเบือนข้อกล่าวหาของไทยเราว่าเป็นฝ่ายยิงเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีการยืนยันออกมาจากกองทัพภาคที่1เองนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามอย่างเขมรได้ใช้ BM21 ครับยิงเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยรวมทั้งหมด 6 ครั้งเป็นจำนวน 123 นัดโอ้โหนัดละแสนนะครับย้ำอีกครั้งว่านัดละแสนนะกับลูกกระสุน BM21 แต่เขมรยิงมา 100 กว่านัดเนี่ยตีเป็นเงินก็โอ้โหหลายสิบล้านโดยก็สร้างความเสียหายครับหลายจุดตามแนวชายแดนเลยและลำดับการโจมตีครับตั้งแต่ 8:42 น.ครับก็ยิง BM เนี่ยตกบริเวณจุดตรวจ 13-14 บ้านคลองแผงจำนวน 1 นัดและเวลา 9 นาฬิกาครับก็ยิง BM เนี่ยตกบริเวณจุดตรวจ 34 บริเวณบ้านหนองยาแก้วนะครับครั้งที่1เนี่ยจำนวน 21 นัดครับครั้งที่2จำนวน 4 นัดต่อมาในเวลา 10:13 น.ครับก็ตกบริเวณจุดตรวจ 13-14 บ้านคลองแผงจำนวน 40 นัดเลยแล้วก็มีเวลา 10:53 น.ครับตกฝ่ายเราบริเวณจุดตรวจ 13-14 บ้านคลองแผงจำนวน 36 นัด แล้วก็เวลา 11:28 น.นะครับก็ยิง BM เนี่ยตกใส่ฝ่ายเราจำนวน 21 นัดซึ่งเป้าหมายที่สำคัญของเขมรเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดตรวจ 13-14 นะครับบ้านคลองแผงเนี่ยเจอหนักเลยนะจากการยิงทั้งหมด 6 ครั้งเนี่ยบ้านคลองแผงเจอไปแล้ว 4 ครั้งด้วยกันก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับแหล่งข่าวในพื้นที่เนี่ยก็มีการระบุเหมือนกันว่าการยิงหลายระลอกเนี่ยมีลักษณะจงใจทำให้กระสุนครับตกในเขตบ้านเรือนพลเรือนของไทยเราและก็พื้นที่ใกล้โรงเรียนของฝ่ายไทยซึ่งมันเข้าข่ายการคุกคามพลเรือนอย่างชัดเจนเลยขณะเดียวกันครับความพยายามจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยในการป้ายสีแล้วก็บิดเบือนข้อมูลยังมีการกล้ากล่าวหาไทยเราว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยจัดฉากครับยิงใส่โรงเรียนของตัวเองทั้งที่ทิศทางและการยิงรวมถึงพิกัดกระสุนตกเนี่ยไม่สอดคล้องกับข้อกล่าวหาเลยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับก็จะดำเนินการตามมาตรการที่เหมาะสมต่อไปนี่ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของกองทัพภาคที่1นะครับเอาละมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่2กันบ้างที่รายงานออกมาอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันกับวันที่22ธันวาคมนะครับคือกองทัพภาคที่2เนี่ยก็ไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ย3พื้นที่หลักๆนะครับที่ยังมีการแบบประจันหน้ากันอย่างดุเดือดอยู่โดยเริ่มตั้งแต่พื้นที่ผามอยแดงห้วยตามาเรียครับตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาโจมตีเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับและก็มีปืนใหญ่เบาบางในพื้นที่รวมไปถึงมีการใช้โดรนทั้งแบบตรวจการและก็แบบพุ่งชนซึ่งฝ่ายไทยเราก็มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดครับตอบโต้กลับไปแล้วก็ยังมีปืนใหญ่ทำลายต่อแผนเชิงรุกของเขมรและก็ยังใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีต่อที่มั่นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันกับผามอยแดงห้วยตามาเรียโอ้โหจุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดเดือดมากนะเพราะเรามีการใช้เครื่องบินรบกันในวันนี้ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2เขมรก็น่าจะโจมตีเราอย่างหนักเหมือนกันอยากจะขึ้นภูมะเขือให้ได้ส่วนอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่ช่องจอมช่องระยีแล้วก็ช่องปรุต่างรายงานล่าสุดออกมาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการโจมตีเราด้วยปืนเล็กนะครับรวมไปถึงเครื่องยิงลูกระเบิดใส่ฝ่ายเราเป็นห่วงซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็มีการสถาปนาที่มั่นตั้งรับและก็ใช้โดรนทิ้งระเบิดที่หมายหน้าฐานเคียงเมืองอันนี้เราจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับช่องจอมระยีปลดต่างเนี่ยก็ยังปะทะกันมาตั้งแต่วันแรกนะนับตั้งแต่วันที่เขมรมีการเสริมกำลังมา300นายนั่นแหละครับมันก็เริ่มดูเดือดตั้งแต่นั้นมากับช่องจอมช่องระยีแล้วก็ช่องปลดต่างส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับพื้นที่ช่องคณา อันนี้มีอัปเดตออกมาแล้วนะครับรายงานล่าสุดของกองทัพภาคที่2บอกว่าฝ่ายเขมรมีการโจมตีเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับและก็ปืนใหญ่เป็นห่วงๆนะแต่ว่าจุดนั้นฝ่ายเราเองก็ทำการเสริมความมั่นคงในพื้นที่และก็ได้ใช้ปืนใหญ่ครับยิงจุดหมายที่ตั้งบัญชาการของเขมรรวมไปถึงมีการยิงอาวุธสนับสนุนของกัมพูชาทางทิศใต้ของช่องคนาด้วยตรงนั้นเขมรก็อยู่ที่ต่ำนะครับเราตรวจการได้ง่ายการจะบุกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นโอ้โหเรื่องที่ยากมากๆซึ่งกองทัพภาคที่2เนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็จะดำเนินการปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดของกองทัพภาคที่2นะครับก็ผมคาดว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังดุเดือดแบบนี้แต่ว่าการรายงานเนี่ยเอาเฉพาะพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมได้ก่อนนะครับบางพื้นที่เนี่ยก็เป็นยุทธวิธีของเราไปเปิดเผยให้เขมรเนี่ยรู้ไม่ได้ก็ต้องรอสรุปกันช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับเอาเรามาตามต่ออีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงโซนจังหวัดตราดกันบ้างรายงานล่าสุดแบบไม่เป็นทางการของโซนตราดนะครับตอนนี้ปืนใหญ่เนี่ยยังคงมีเสียงยิงเป็นระยะอยู่เพื่อขับไล่เขมรครับในโซนจังหวัดตราดนะแต่ว่าไม่ได้มีการบอกพิกัดมาได้ยินเพียงแค่เสียงคาดว่าน่าจะเป็นจุดบ้านสามหลังหรือไม่ก็เป็นพื้นที่ธรรมดาเขมรก็ยังต่อเล็กต่อน้อยอยู่ในจุดนั้นนะครับคงต้องให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าทุกแนวด้วยและอีกเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะพูดถึงครับกับการประชุมมติอาเซียนในตอนนี้ล่าสุดเลยโอ้โหกลายเป็นว่าเขมรครับหน้าแตกแบบยับยับเลยรอบนี้เพราะผลการประชุมอาเซียนเนี่ยเขมรก็มีการเสนอออกมาว่าให้หยุดยิงกันในวันนี้ภายใน4ทุ่มหลัง4ทุ่มแต่ว่ากลายเป็นหน้าแหกครับเพราะชาติสมาชิกไม่สนใจครับก็บอกว่าเขมรนั้นไม่ทำตามข้อตกลงตั้งแต่แรกก็เลยให้ไปคุยกับ GBC กันเอง2ฝ่ายภายในวันที่24ธันวาคมนี้อ่ะอันนี้ก็กลับมาทวิภาคีแล้วนะครับทวิภาคีก็คือการคุยกันไปแค่2ประเทศเพราะมีปัญหาขัดแย้งกันชาติอื่นไม่เกี่ยวเอาผลก็กลายเป็นผลพวงของไทยเราเลยครับแล้วตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเชียร์ไทยกันยกใหญ่ว่าเอ้ยทำลายเลยจัดหนักจัดเต็มเลยกับรังสแกมเมอร์ซึ่งทางกองทัพไทยเราเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการชัดเจนนะครับว่าเตรียมงัดมาตรการตอบโต้สูงสุดหากว่าฮุนเซนครับจะยกระดับปะทะชายแดนเป็นภาวะสงครามคือพร้อมจัดหนักจัดเต็มฮุนเซนทันทีเดี๋ยวเรามาไล่เรียงจากผลการประชุมอาเซียนกันก่อนนะครับที่มาเลเซียเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วในการประชุมครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการเสนอให้หยุดยิงในเวลา 22 นาฬิกาของคืนนี้เลยแต่ว่าเราก็มีการแย้งไปแล้วชาติสมาชิกเนี่ยก็ฟังเรานะครับให้ไปคุยกันเองทวิภาคีเพราะที่บอกว่าหยุดยิงเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่หยุดยิงครับยังมีการปะทะซุ่มโจมตีถือเป็นเรื่องที่เขมรไม่มีความจริงใจเลยโดยจะมีการหารือประชุม GBC ครับในวันที่ 24 ธันวาคมนี้บวกกับโฆษกกองทัพอากาศเนี่ยก็ได้มีการกล่าวเสริมออกมาครับว่าหากฮุนเซนยกระดับการปะทะชายแดนเป็นภาวะสงครามนั้นถือเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับกรณีที่ผู้นำกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาชี้แจงว่าเขาได้เตรียมอะไรไว้ซึ่งตามข้อเท็จจริงแล้วไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเตรียมอะไรไว้เลยแต่ว่ากองทัพในเราก็มีความพร้อมในการปฏิบัติการขั้นสูงสุดเลยครับและก็จะไม่ยอมให้เกิดขึ้นกับเราอีกและก็ยังยืนยันครับว่าเราเนี่ยปฏิบัติการด้วยความชอบธรรมพร้อมกับย้ำว่าเขมรต้องยอมรับ3เงื่อนไข ประกาศหยุดยิงก่อนในฐานะเป็นฝ่ายลุกล้ำอธิปไตยของไทยเราและก็ริเริ่มและก็จะนำไปสู่การหยุดยิงและเก็บกู้ทุ่นระเบิดอันนี้ก็เป็นการรายงานล่าสุดเกี่ยวกับผลมติการประชุมอาเซียนนะครับคือสื่อกัมพูชาเนี่ยพอคุยกันเสร็จก็ไปรายงานนะบอกว่ากัมพูชาและไทยเนี่ยตกลงที่จะดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพต่อไปและผู้นำทางทหารของทั้งสองประเทศครับจะพบกันในอีก2วันเพื่อหารือเกี่ยวกับการต่ออายุการหยุดยิงหรือว่ายุติการสู้รบอันนี้เป็นทางสื่อหลักของเขมรที่รายงานออกไปให้ประเทศเขาได้ฟังนะครับพอพูดกันแล้วก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเขมรไม่ได้แพ้นะกับการรายงานแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันอีกเรื่องดีหนึ่งนะครับคือล่าสุดสื่ออินเดียครับมีการรายงานออกมาว่าไทยโจมตีคาสิโนหลายแห่งที่มีความเชื่อมโยงกับสแกมเมอร์ไซเบอร์ในประเทศกัมพูชาอย่างไม่ลดละแล้วสื่ออินเดียก็บอกว่าคือมันสามารถช่วยหลีกเลี่ยงการประณามจากนานาชาติได้พร้อมกับให้ความสำคัญปฏิบัติการฉ้อโกงระดับต้นๆของโลกเลยที่มีความชอบธรรมมากๆเป็นสำนักข่าว Economic Times นะครับที่ออกมากล่าวถึงไทยเราก็ชื่นชมนะว่าเราโจมตีรังสแกมเมอร์บวกกับชาวเน็ตอินโดนีเซียนะครับก็มีความชื่นชมไทยเราเหมือนกันคือบอกว่าขอบคุณไทยนะที่บอมตึกสแกมเมอร์ตึกคาสิโนเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมีชาวอินโดนีเซียหลายรายเลยครับที่ต้องจบชีวิตเนื่องจากถูกหลอกถูกบังคับสูญเสียทรัพย์สินไปหลากหลายข้อความเลยครับที่ออกมาบอกว่าขอบคุณไทยมากและสายโทรหลอกลดลงมากในช่วงปะทะประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครและก็สยามเมืองยิ้มแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ยิ้มกำลังโกรธอยู่กับเขมรเนี่ยอันนี้ก็เป็นนานาชาติเนี่ยเริ่มชื่นชมไทยเรามากขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะกับการที่เราทำลายสแกมเมอร์ไปแต่ว่าก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะขอพูดถึงหน่อยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขื่อนเขมรในจังหวัดตราดครับในตำบลคลองหาดของเราเนี่ยกลายเป็นเขมรมันขุดแค่ช่องเล็กๆมันไม่ได้ทำลายหมดทั้งเขื่อนเลยแต่ว่ามันขุดช่องเล็กช่องน้อยแค่นั้นเลยดูความเหลี่ยมของเขมรครับคือมันทำทำไมแค่นี้ก็เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามกันเฝ้าระวังกันอีกเหมือนเดิมนะครับเราจะมีมาตรการเด็ดขาดยังไงกันบ้างให้เขมรนั้นรื้อเขื่อนออกให้หมดไม่ใช่รื้อเพียงแค่ช่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย